ไปด้วยไหมครับเนี่ย
ไม่ได้ไปครับ
อ๋อเราไปอยู่บริเวณนี้เนาะ
แถวเกาะจวงเกาะจานครับ
โอเค
อ่าทั้งหมดนี่จะเป็นเก้าเกาะในโครงการอนุรักษ์สมเด็จพระเทพนะครับ
อืม
จะมีสองเกาะที่เปิดให้นักท่องเที่ยวขึ้นได้เข้าได้คือเกาะขามกับเกาะแสมสารนะครับ
โอเคเกาะขามกับเกาะแสมสารเปิดให้เข้าได้ เย่พลพรรครักเอ่ย สนุกไหมของขวัญ โหวิวสวยมากครับ อันนี้เราลงไปถ่ายรูปอันแรก
เขาเป็น
อ๋อ
จ่ายค่าอุทยานครับพี่
จ่ายค่าอุทยานครับ
เรือผ่านมาทุกลำต้องมาจ่ายครับ
อ๋อโอเค เป็นที่เก็บค่าทางด่วน อ่า ใช่ใช่ใช่ อืม
เดี๋ยวเราจะพาถ่ายตรงนี้นะพี่นะ
ผาแหวกกับเกาะอะไรนะครับ
เกาะยุ้งเครือครับพี่
เกาะลูกเรือ
ยุ้งเครือยุ้งเครือ
อ๋อยุงเรือ
ยุ้งเครือเครือพี่
เกลือเกลืออ๋อ <laughs> หูเริ่มอื้อแล้ว
เป็นจุดดำน้ำลึกอีกจุดหนึ่งครับพี่แต่ว่าเนื่องจากถ้ากระแสน้ำมันไหลผมก็จะไม่พามานะเพราะว่าเอาความปลอดภัยไว้ก่อน
ได้ได้ได้ เอาเอาที่ปลอดภัยดีกว่า เพราะกระแสน้ำมันจะไหล
ใช่ไงพี่ผมจะหันหน้า
คือเดี๋ยวน้องเขาจะพาเราลงจุดนี้จุดแรกก่อน
ไม่ไม่เดี๋ยวเราไปจุดหนึ่งเพราะตัวนี้กระแสน้ำมันไหล
มันแรง คนที่ตกเรือนะคะ
นี่เบื้องหลังการถ่ายทำนะครับ นี่นะครับเกาะโรงหนังโรงโขนใช่ไหมครับ โอเค เดี๋ยวเราต้องไป search เอา นี่นี่กำลังเปลี่ยนน้ำมันนะครับผม
ย้าย
เปลี่ยนน้ำมันเรือ อ๋อมีถังสำรองใช่ไหมฮะ
จริงๆถังหนึ่งวิ่งได้รอบหนึ่งเลย
อ๋อ
เกือบรอบ ใช้สน็อกเกิลได้กินนะครับเพราะว่าไปไปน้ำลึกแล้วเราจะยืนไม่ถึงกันเนาะ
อันนี้เกาะจวงใช่ไหมครับ
ครับ
เป็นเกาะฝึกหัดเนาะ
อ่าเป็นนี้เป็นเป็นแลนด์มาร์คครับถ่ายคู่กับขับลายเสือครับ
ตัวนี้เป็นแลนด์มาร์กเลยอันนี้ให้ฝึกหัดและ snorkel ก่อนยังไม่แรงมาก ใช่
ครับ
แล้วพี่ทำอะไร
อ้าวนี่ไงมีบอร์ดให้พายด้วย
มีบอร์ดด้วยนะ ถึงแล้วพวกเราไหวไหมลูก เขาฝึกหัดกันอยู่ลูก นี่เป็นด่านแรก เขียนเป็นแจ๊สสู้ๆเปล่า สู้ๆมันไม่ชู้เสียงดัง นี่นะครับห้องพักใช่ไหมครับของขวัญจ๋าชื่อห้องพักอะไรคะ
ชื่อห้องพักวรารีสอร์ท
วราสิงห์จ้ะ โอ้ห้องพักสวยงามนะครับ ใหญ่โตกว้างขวาง อืมไหน
กดที่ช่อง ละ กลมให้ทะลุคือตรงนี้เราจะกดให้ทะลุเลย
อืม โอ้เรียนรู้เลยนะครับ
แล้ว อันต่อไปนะคะเขาบอกว่า
อืม ว้า
วางโคนลงในช่องวงกลมก็คือเราต้องใส่โคนแบบ
ไหนนะคะ
ด้วย ใส่เข้าไปในนี้
อ๋อใส่เข้าไปอย่างนี้เหรอ
ใส่เข้าไปแบบนี้นะคะ
มันจะเป็นไอติมเหรอ้เนี่ย
แล ว เขาบอกว่าให้เรา นวดสติ๊กเพื่อ warm ครับ โอ้เอาสองนวด
นวดสติ๊กกิน
เห็นไหม
อันนี้เรามาที่ไหนกันนะครับ
ส่วนเอออะไรนะบ้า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  พ่อเห็นตัวที่อยู่บนหัวหินไหม
เห็นเห็นเห็นครับ
นั่นแหละ อะไรออน
โอ้ไลออนคิงอ๋อมันเป็นหัวหน้าทีม
หัวหน้า
ขอลงหล่นมาเขาให้ไหม
Mm, yeah.
I might not be your usual type, but I'm the guy who will make you feel high. You wanna try my Midas touch? Come on, line up for another round. Girl, you know. So take a breath.